ตื่นขึ้นมาพี่น้องหายไปหมดแล้ว สิ่งที่เห็นมีเพียงโลงศพ 12 โลงปิดทับด้วยธงชาติ หน่วยรบพิเศษนี้กำลังปฏิบัติภารกิจลับอะไรกันแน่ ทำไมถึงเหลือเพียงเขาคนเดียวที่รอดชีวิต แต่ความทรมานจากโชคชะตาของเขายังไม่สิ้นสุด เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป รอยเลือดที่แข็งตัวและคนที่รัก ร่างกายที่เย็นชาฝังใจ แม้แต่ผู้ชายที่เคยผ่านนรกประจำสัปดาห์มาแล้ว ก็อดทนไม่ไหว วันนี้พาคุณไปพบกับซีรีส์แอคชั่นสุดมันแห่งปีจากอเมซอน ไม่พูดมากเปิดเพลงเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ริดพระเอกของเราและหน่วยซีลของเขากำลังปฏิบัติภารกิจที่ดูเหมือนง่ายๆในอัฟกานิสถาน พวกเขายังคงล้อเล่นกันอยู่ ใครจะไปคิดว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน ในฐานะผู้กัปตันหน่วยซีลทีม 7 ชื่อ ริดจากมือปืนซุ่มยิงสู่ร้อยโทเรือ เส้นทางชีวิตของชายคนนี้เต็มไปด้วยการหลอมรวมเลือดและไฟ เข้ารับราชการตั้งแต่อายุ 18 ปี ด้วยพรสวรรค์ด้านการยิงซุ่มยิงที่น่าสะพรึงกลัว ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมการคัดเลือกหน่วยซีลโดยตรง ได้รับการเลื่อนยศเป็นผู้กัปตันหน่วยซีลเมื่ออายุ 30 ปี นำพาพี่น้องร่วมภารกิจเสี่ยงตายนับ10ครั้ง ทุกครั้ง เขาต่างพาเพื่อนร่วมทีมกลับบ้านอย่างปลอดภัย จนกระทั่งภารกิจครั้งสุดท้ายนี้ เป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้คือการจับกลุ่มหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายชื่อคาฮานี จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ คาฮานีจะอยู่ในซีเรียในเร็วๆนี้ พื้นที่นี้เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายหลายครั้ง เพื่อที่จะจับกุมตัวคนร้ายได้โดยเร็วที่สุด หน่วยจึงตัดสินใจลอบเข้าไปในพื้นที่นั้น เพื่อทำการจับกุม เส้นทางที่พวกเขาจะใช้คือผ่านท่อระบายน้ำใต้ดิน เนื่องจากท่อใต้ดินนั้นซับซ้อนมาก พวกเขาจึงต้องขอความช่วยเหลือจากทหารของรัฐบาลท้องถิ่นหนึ่งนาย เพื่อมาที่ทางเข้าท่อ ทีมที่ 7 ใช้เทคนิคการตัดด้วยเทอร์ไมต์อุปกรณ์รูปทรงกระบอกที่ใช้เป็นเวอร์ชันดัดแปลงสำหรับการใช้งานทางทหาร สามารถสร้างความร้อนสูงถึง 2,500 องศาเซลเซียสได้ในทันที การตัดด้วยความร้อนระดับทหาร เทคนิคการทำลายอย่างรุนแรงที่เร็วกว่าการใช้คีมเชื่อมถึง 10 เท่า ทางเข้าท่อถูกทำลายในทันที สมาชิกทุกคนในทีมใช้กลยุทธ์ CGB เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทันที เนื่องจากท่อมีความซับซ้อน ตอนนี้พวกเขาต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ทางเข้า 18 เมตร แต่ขณะที่พวกเขากำลังค่อยๆเดินหน้าไปอย่างระมัดระวัง สุนัขทหารที่อยู่ด้วยกันก็ส่งเสียงครางออกมา ผู้บังคับบัญชาล็อกพบความผิดปกติ สุนัขพันธุ์เบลเยียนมาลินอยตัวนี้ ไม่ได้เห่าแต่ส่งเสียงครางสั้นๆ แสดงว่าสิ่งที่พบเป็นเป้าหมายที่อยู่นิ่ง สมาชิกทีมปิดไฟฉายทันที นี่คือขั้นตอนมาตรฐานในการต่อต้านการซุ่มยิง หัวหน้าทีมสั่งให้สมาชิกทีมหยุดเคลื่อนที่ทันที แล้วก็ให้หน่วยทำลายล้างระเบิดจากด้านหลังเข้าไปตรวจสอบ สายลวดระเบิดใต้น้ำบางราวเส้นผมปรากฏขึ้นตรงหน้า กลยุทธ์ของศัตรูชวนขนลุก จงใจทำให้สายลวดเส้นแรกเห็นได้ชัดเพื่อล่อให้หน่วยเก็บกู้ระเบิดมารวมตัวกัน ฆาตกรตัวจริงคือระเบิดชนิดตรวจจับแรงสั่นสะเทือน ทั้งทางเดินเป็นพื้นที่ยิงสามเหลี่ยม อาวุธของกลุ่มติดอาวุธลึกลับนี้ล้ำกว่าเนวีซีลเสียอีก ขณะที่พวกเขากำลังปรึกษาหารือกันเพื่อเตรียมถอดระเบิด เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการเฝ้าระวังก็ปะทะกับศัตรูอย่างฉับพลัน พบศัตรู พบศัตรูที่ทางเข้า เกิดอะไรขึ้น พบศัตรูทางด้านหลังจำนวนมาก พวกเขาต้องการการสนับสนุน เมื่อเห็นดังนั้นหัวหน้าทีมจึงสั่งการให้หน่วยยิงสนับสนุนไปช่วยทันที แต่ก่อนที่หน่วยยิงสนับสนุนจะไปถึง เจ้าหน้าที่ที่ดูแลทางเข้าถูกศัตรูโจมตี ฤทธิ์โยนระเบิดแสงวาบออกมาทันที จากนั้นหน่วยยิงสนับสนุนที่ตามมาเริ่มยิงปราบปราม แต่เพียงวิกฤตการณ์ฝั่งนี้เพิ่งคลี่คลาย กลุ่มผู้ก่อการร้ายจำนวนมากก็วิ่งกรูเข้ามาอีกทางหนึ่ง ชัดเจนมาก เส้นทางการเคลื่อนที่ของพวกเขาถูกเปิดเผยมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาจะวิเคราะห์ จึงต้องใช้ยุทธวิธีแบบถอยหนีไปสู้ไป สมาชิกทีมที่ถอยหนีไม่ทันในด้านหลังถูกกำจัดทีละคน ยามวิกฤต กัปตันริชจึงต้องสั่งให้สมาชิกทีม ข้ามเส้นระเบิดครึ่งทางแล้วถอนตัวอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวข้ามตรงนี้ระวังสะดุดลวด ระวัง มันอยู่ไหน ระวังสะดุดลวดระวังทางเดิน มันอยู่ไหน คราวลี่จ้องไปที่ตัวลั่นไก รายงานสถานการณ์ให้ฉันทันที ครับท่าน รับทราบครับ แต่เนื่องจากพื้นที่ในท่อใต้ดินคับแคบ รวมกับเสียงปืนที่ดังสนั่น ทหารของรัฐบาลเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา ถึงกับละเลยการห้ามปราม ทำให้เกิดการระเบิดของทุ่นระเบิดขึ้น เมื่อระเบิดถูกจุดชนวน ทหารทุกนายถูกแรงระเบิดพัดกระเด็นไปหมด หลังจากการระเบิด ตอนนั้นหน่วยตอบโต้เร็วก็มาถึง ภายใต้การกดดันจากอำนาจการยิงที่รุนแรง สุดท้ายก็มีเพียงแค่และสมาชิกคนหนึ่งเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากกลับไปที่ฐาน ได้เห็นเพื่อนร่วมทีมที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานอนอยู่ในโลงศพเย็นเยียบ เสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะฟื้นจากภารกิจครั้งนี้ ก็ถูกเจ้าหน้าที่จากกองกำลังปฏิบัติการทหารเชิญตัวไปสอบสวน แต่ในการสอบสวน ริทเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เป็นทหารรัฐบาลคนหนึ่งที่เหยียบกับระเบิด แค่บอกเราสิ่งที่คุณรู้ก็พอ เสียงดังไปหมดแล้วบูเซ่นี่มันดังเกินไปแล้ว รามิเรส ดอนนี่ต้องการความช่วยเหลือ ดอนนี่ใจเย็นใจเย็น ยิงเร็วเข้า ดอนนี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ได้ยินเสียงบันทึกจากที่เกิดเหตุ พบว่าเสียงบันทึกจากที่เกิดเหตุถูกดัดแปลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ กลายเป็นเสียงของเพื่อนร่วมรบเขา ริทก็ตกอยู่ในความสับสนเช่นกัน ตอนนี้เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่อมาคุณหมอตรวจร่างกายริทแล้วบอกเขาว่า ตอนที่เขาได้รับแรงกระแทกจากระเบิด ศีรษะได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง และยังมีอาการความจำเสื่อมชั่วคราวและปวดหัว แต่ริทไม่คิดเช่นนั้น บอกว่าตอนนี้ความคิดของเขามีความชัดเจนมาก แต่แพทย์ก็ยังแนะนำให้เขาไปทำการตรวจ MRI แต่ริทก็ปฏิเสธคำแนะนำของแพทย์อย่างเด็ดขาด ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเขาได้ตกอยู่ในแผนการอันยิ่งใหญ่แล้ว โลงศพ 12 ใบเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ขณะที่ริทผู้รอดชีวิตถูกตราหน้าว่า ผู้ทรยศ เขาและแม็กผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว โดยสารเครื่องบินขนส่งกลับประเทศ เมื่อกลับถึงบ้านริทหวังจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักระยะหนึ่ง แต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน สายโทรศัพท์สายหนึ่งได้ทำลายความสงบสุขของเขาลง ต่อจากนั้นลีขับรถมาถึงบ้านของเมย์อย่างรวดเร็ว เขาเห็นศพของเมย์ถูกนำตัวไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกิดเหตุบอกเขาว่า เพื่อนร่วมทีมของเขาฆ่าตัวตายเมื่อ2 วันก่อน หลังจากได้ยินประโยคนี้ลีคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะพวกเขากลับมาถึงบ้านเมื่อวานบ่าย หลังจากบินกลับจากซีเรีย จะฆ่าตัวตายเมื่อ2 วันก่อนได้ยังไง หลังจากได้ยินคำพูดของตำรวจ หัวของริทก็เริ่มปวดอย่างรุนแรงขึ้นมาทันที เขาจึงนึกถึงช่วงเวลาที่กลับประเทศกับใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอาจเป็นโรคลืมความจำจริงๆ จึงได้ทำตามคำแนะนำของแพทย์ในวันรุ่งขึ้น ไปโรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวตรวจร่างกายอย่างละเอียด แต่ขณะที่เขากำลังตรวจอยู่นั้น กลับพบว่าบางอย่างดูไม่ค่อยปกติ เสียงโลหะกระทบกันและเขา เสียงปืนและระเบิดทับซ้อนกันในความทรงจำ แสงวาบอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าเขากลับไปอยู่ในวันที่เกิดระเบิดอีกครั้ง พวกเขารบกวนมากเกินไปแล้ว ลามี่ ไม่เราจัดการได้ ดอนนี่ อย่าทำนะ ดอนนี่ อย่าทำนะ ดอนนี่ เสร็จแล้วหรือยังคะคุณหมอ เขาเรียกคุณหมอแต่ไม่มีใครตอบ แต่ก็ยังมีคนนำเขาออกมาจากเครื่อง คนที่นำเขาออกจากห้อง MRI ไม่ใช่ ทีมแพทย์มาตรฐาน3คน การต่อสู้มายาวนานทำให้เขารู้สึกผิดปกติทันที ฉันไม่มีอาวุธ อีกฝ่ายบรรจุกระสุนพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นเหนือศีรษะก่อนทำเป็นอ่อนแอ ตั้งใจให้ข้อศอกงอ15 องศา มุมนี้จะทำให้เขาสามารถป้องกันหรือแย่งปืนได้ภายใน 0.2 วินาที คนร้ายที่ปิดบังใบหน้าใช้ปืนสั่งให้เขาถอยออกจากห้องตรวจอย่างช้าๆ มือปืนอีกคนที่ซ่อนตัวอยู่ค่อยๆเข้ามาใกล้ แต่แสงสะท้อนจากเลนส์แว่นตาทำให้เขาแตกตื่น พวกคุณฆ่าบูเช่แบบนี้เหรอ แบบคนขี้ขลาด เมื่อลำกล้องปืนอีกกระบอกจ่ออยู่ที่ขมับของฤทธิ์ ฤทธิ์หมุนข้อมือเปลี่ยนมือถือปืน ล้วงตาและกระแทกจุดอ่อนส่วนล่าง สองท่านี้ทำให้ชายลึกลับสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ การต่อยซ้ำๆกระตุ้นประสาทสมอง คนใส่หน้ากากใช้โอกาสนี้ชักมีดสวนกลับ ฤทธิ์ฉีกเสื้อโค้ทพันมือเป็นเกราะป้องกันชั่วคราว การต่อสู้ประชิดตัวเข้าสู่จุดวิกฤต ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย ฉากเหนือจริงปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ผู้โจมตีที่ควรจะตายแล้วรัดคอริสจากด้านหลัง ทั้งสามฝ่ายต่างยื้อยุดฉุดกระชากกัน ความทรงจำของกล้ามเนื้อเร็วกว่าการคิด แทงมีดเข้าไปที่แขนศัตรูโดยตรง ในระหว่างการต่อสู้ปะทะกัน มือของข้าตกสัมผัสด้ามปืน ลูกตาเป็นเป้าหมายการโจมตีอีกครั้ง ใช้จังหวะนั้นทุ่มตัวลงไป ยิง3 นัดจบการต่อสู้ ผู้รอดชีวิตหันหลังวิ่งหนีเปิดประตูแล้ววิ่งออกไป เคลื่อนที่ทางยุทธวิธีไปยังทางเดินแล้วพบว่า อีกฝ่ายวิ่งหนีหายไปแล้ว ตอนนั้นเขาถึงกับพบว่าปืนในมือเป็นของตัวเอง นี่ไม่ใช่ปืนที่ผมเก็บไว้ในตู้นิรภัยเหรอ พร้อมกับความตกใจสิ่งแรกที่นึกถึงคือบ้านเกิดเรื่องแล้ว เสียงยางรถลั่นไปยังบ้าน เสียงสัญญาณผู้ใช้ไม่ว่างวนซ้ำ น้องโลคือผมจริง ฮ่าฮ่าพวกมันพยายามจะฆ่าผมพวกมันเอาปืนผมไป พาซี่ไปพาเขาออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ โทรหาฉันเมื่อพวกคุณปลอดภัยแล้ว กดหมายเลขฉุกเฉินหวังว่าตำรวจจะไปถึงบ้านก่อนเขา เข็มไม้ทะลุขีดจำกัด เงาแผ่ปกคลุมทางเข้าบ้าน ลูกบิดเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เริ่มการค้นหา ความเรียบร้อยผิดปกติจนอึดอัดหายใจไม่ออก ภาพตรงหน้าทำให้เขา ไม่ ร่างของคนที่รักที่สุดนอนจมกองเลือดอยู่ สิ่งเดียวที่ผูกพันก็ถูกพรากไป เสียงร้องคร่ำครวญของฤทธิ์ที่สั่นสะเทือน เสียงคำรามสะท้อนไปทั่วบ้านที่เงียบว่างเปล่า แต่ก็ไม่มีคำตอบจากภรรยาอีกแล้ว ณ วินาทีนี้ หน่วยซีล7นายทหารเรือหนุ่มฤทธิ์เสียชีวิตแล้ว ที่เหลือรอด ก็เป็นเพียงแค่เปลือกหอยที่บรรจุโปรแกรมสังหารไว้เท่านั้น รถตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว และปิดล้อมบ้านหลังนั้น เริ่มสอบสวนฤทธิ์ตามขั้นตอนปกติ แต่แพทย์นิติเวชพบความจริงที่น่าตกใจในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุมีเพียงศพของแพทย์เท่านั้น ไม่มีศพของคนที่เขาบอก การตรวจสอบวิถีกระสุนก็แสดงให้เห็นว่า กระสุนทั้งหมดมาจากปืนของฤทธิ์และไม่มีร่องรอยการต่อสู้ โรงพยาบาลทหารเพื่อรักษาความลับภารกิจพิเศษ จึงไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องของเจ้าหน้าที่ จึงเป็นธรรมดาที่ไม่มีหลักฐานจากภาพบันทึก นักข่าวหญิงสงสัยว่าฤทธิ์อาจประสบกับภาพหลอน เขาเคยได้รับบาดเจ็บที่สมองมาก่อนแต่ปฏิเสธว่ามีปัญหา ไปหาแล้วบอกผลการสอบสวนเขา ไม่เชื่อเลย แต่เมื่อพูดถึงเจ้าหน้าที่สอบสวนเป็นคนแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุฤทธิ์ตื่นตัวทันที ครั้งที่เพื่อนร่วมทีมถูกฆ่าฮอนเดอร์ก็เป็นคนแรกที่ไปถึง ในฐานะทหารหน่วยรบพิเศษ เขาจึงรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ต่อจากนั้นเขาจึงวิเคราะห์ข้อมูลที่นักข่าวให้มา แล้วให้ถุงกันสัญญาณกับนักข่าวหญิง เป็นสัญชาตญาณการต่อต้าน การลาดตระเวนของหน่วยรบพิเศษ ไม่ไว้ใจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆสภาพเดิมๆ ตัดการเชื่อมต่อกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น ควบคุมการสื่อสาร ถุงกันสัญญาณเปรียบเสมือนการแช่แข็ง โทรศัพท์ ให้โทรศัพท์แบบใช้ครั้งเดียวแก่เธอ ขอให้เปิดเครื่องเฉพาะเวลาที่ปลอดภัยเท่านั้น ลดความเสี่ยงที่จะถูกติดตามย้อนกลับ แบบนี้ก็เป็นการปกป้องนักข่าวด้วย เพื่อไม่ให้เธอเดือดร้อนไปด้วย ถึงแม้ว่านักข่าวจะถูกจับศัตรูก็ไม่สามารถหาฤทธิ์ผ่านโทรศัพท์ของเธอได้ หลังจากนักข่าวจากไปแล้วฤทธิ์ยังคงจมอยู่กับความโศกเศร้า ถึงกับสงสัยว่าตัวเองบ้าไปแล้ว แต่ขณะสืบสวนฮอนเดอร์ เขากลับนึกถึงเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายขึ้นมา เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่า เขาตกใจลุกขึ้นยืน ตาของฮอนเดอร์เหมือนกับฆาตกร เมื่อรวมกับเบาะแสอื่นๆ ริสจึงคาดเดาได้ว่า ตัดสินใจสืบสวนฮอนเดอร์ หลังจากการสืบสวนอย่างละเอียด เขาบอกเพื่อนเกี่ยวกับสิ่งที่พบ และไปกับเพื่อนเพื่อขโมยข้อมูลคอมพิวเตอร์จากบ้านของฮอนเดอร์ พบเบาะแสสำคัญในนั้น 2 วันก่อนเกิดเหตุ ฮอนเดอร์ขโมยลายนิ้วมือของเขาไป นั่นยืนยันความสงสัยของเขา แต่ในวันถัดมา เจ้าหน้าที่ได้พบเขาแล้ว แจ้งว่าจับตัวเป้าหมายได้แล้ว เพื่อนร่วมรบที่เสียชีวิตได้รับการเชิดชูเกียรติ ฤทธิ์รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทำไมไม่มอบเหรียญกล้าหาญตอนงานศพ ดันมาให้หลังจากที่เขาสืบสวนเสร็จแล้ว เพื่อหาความจริง เขาไปเยี่ยมบ้านของฮอนเดอร์ตอนกลางคืน บุกเข้าห้องนอนแล้วเอาปืนจ่อปากเขา ฮอนเดอร์ให้ชื่อคนหนึ่งออกมา ตอนนั้นฤทธิ์ปวดหัวอย่างกระทันหัน ฮอนเดอร์พยายามจะต่อสู้ แต่ฤทธิ์ยิงเขาตายคาที่ แล้วก็ปลอมเรื่องเป็นการฆ่าตัวตายก่อนจากไปอย่างใจเย็น แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ มือที่แท้จริงนั้นเกินคาด ฉันคือทะเลพบกันใหม่ ตอนต่อไป